สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่รักและเคารพของครูน้อยครับ ที่กำลังชม YouTube ของครูน้อย JO1 Official อยู่นะครับ เอามาตามกันอีกครับ คลิปนี้อีกคลิปหนึ่งว่ามันสิเป็นแอะแงะหรือว่ามันสิเป็นอะญะนะครับ คันมันสิเป็นแอะแงะก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่ง มากดตามกดไลค์กดแชร์ คันจะให้มันเป็นอะญะก็มาหลายๆคนนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับก็สิมาตามจาก EP 1 ที่ผ่านไปแล้วนะครับ
สิไปขายเบื้องหลังให้พญายศอยู่
ครับ หลังจากที่พี่น้องเฮาอบรมไปแล้วนะครับ ก็มีหลายๆคนเปิดช่องนะครับ ต่อจากมื้อเช้านี้นะครับ มื้อเช้าก็มีหลายๆท่านพี่น้องป้องปายเฮา JO1 Official เฮาเปิดช่อง แล้วก็ส่งแคปช่องเข้ามาให้ครูน้อยนะครับ มื้อเช้านี้ก็ไปแล้ว 10 กว่าท่านนะครับ ตอนนี้นะครับให้พี่น้องได้ฮู้จักว่ามีช่องไหนแน่เข้ามาอีกแล้วนะครับ ที่เป็นในนามของ JO1 Official นะครับ เพื่อพี่น้องสิได้เข้าไปกดติดตามกัน หรือก็ไปกดไลค์กดแชร์คลิปของพี่น้องนะครับ ผมนะครับประธานรุ่นเนาะนะครับก็สิรวบรวมสิ่งเหล่านี้นำเสนอให้เพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิก JO11 นะครับ Official เอาช่องที่แนะนำต่อไปนะครับ ช่องที่แนะนำต่อไปก็คือช่องสอหนุ่มทะเบียนนะครับ สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ช่องต่อไปครับ กันชัยคนสร้างบ้านนะครับ JO1 Official นะครับ กันชัยนะครับ คนสร้างบ้าน JO1 Official สายเข้ามา เอารับให้เพิ่นกันนะ ผู้ใด
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีครับ จากไหนเนาะ
อันนี้มันเบอร์ร้านซ่อมบ้านทาลีว่าจ้ะนี่นะ
แม่มึงบัดนี้ บ่ครับ
ฮะ
อันนี้ประธานธนาคารครับ
อ๋อ จ้า จ้า
ตกใจเลยพี่น้องครับ เบอร์ร้านซ่อมบ้านทาลีพะนะ ผมก็เลยตัว บ่ครับ เรื่องจริงครับ อ้าว ช่องเมื่อกี้นะครับ กันชัยคนสร้างบ้าน JO1 Official นะครับ ถัดมาครับพี่น้องครับ เข้าไปเบิ่งครับ หนุ่มสิงห์ JO1 Official นะครับ หนุ่มสิงห์ JO1 Official ครับ ต่อมาครับ
สวย
ช่องกูฮานะครับ กูฮา JO1 Official นะครับ ช่องกูฮา J01 Official นะครับ กูฮาภาษาอังกฤษนะครับ ช่องต่อไปนะครับ อ๋อมแอม JO1 Official นะครับ อ๋อมแอม JO1 Official ครับ ต่อไปครับ สาวไอใจมักหมอลำนะครับ สาวไอใจมักหมอลำ JO1 Official นะครับ สาวไอใจมักหมอลำ JO1 Official อ้าว ต่อไป ยายเพ็ญ JO1 Official นะครับ ยายเพ็ญ JO1 Official นะครับ ถัดมา จานอันน้ำแน่ JO1 Official นะครับ จานนะครับ จานใส่แนวกินนี่นะครับ จานอันนะครับ จานอันน้ำแน่นะครับ JO1 Official นะครับ ต่อมา ครัวคุณหนุ่ย JO1 Official นะครับ ครัวคุณหนุ่ย JO1 Official ต่อไป สายอุบล J01 Official สายอุบล JO1 Official ต่อไป พ่อตาลูกเขย JO1 Official พ่อตาลูกเขย JO1 Official ต่อไปครับ สาวภูไทย JO1 Official สาวภูไทย JO1 Official ต่อไป สุริยา JO1 Official นะครับ สุริยา JO1 Official เดช JO1 Official เดช JO1 Official
เอา แนมเบิ่งก่อนนี่ นางเอกแนมเบิ่ง
อ้าว ต่อมา
แนมตาม
เอกตัญญู JO1 Official นะครับ เอกตัญญู JO1 Official
เดี๋ยวสุดท้าย ยังออกมาเนี่ย ห่างกันเนี่ย ห่างกันเนี่ย
ต่อไปครับ พี่สอง JO1 Official พี่สอง JO1 Official
อันนี้เลย ลุกเลย
ต่อไปครับ หนุ่ยผ้ามวล JO1 Official
โอเค อันนี้เอา
กัดกุมภา JO1 Official
อีกสองตัว
กัดกุมภา JO1 Official ครับ รอบนี้ EP นี้มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปเบิ่งช่องพี่น้องของเพื่อนเฮา แล้วไปกดติดตาม
สงสารเสา
นะครับ แต่ละท่านเข้าไปกดติดตาม อย่าให้แต่เพิ่นฝากเด้ เอาซับสไครบ์เฮามาฝากเพิ่นนำเด้อ ฝากกันไปฝากกันมา มันจั่งแม่นแนว อย่าฝากแต่เพิ่นบ่ไปเอาเพิ่นคืนนะครับ อ้าว คลิปนี้ก็รวบรวมให้พี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ กะเดี๋ยวเสีย อีกคลิปต่อไปก็สิร่วมต่อไปอีก มีอันไหนเนี่ยเป็น EP 3 ให้ที่ EP 4 เป็นช่วงๆ ไปนะครับ เอาลาพี่และน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ